สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีรีวิวการ์ด Roblox นะคะ
ครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ด Roblox นะครับ ที่จริงผมอยากได้ Robux เพราะว่า Robux ผมเหลือสอง Robux
ครับ
วิธีการ
ขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
ขั้น
อ่าเดี๋ยวก่อนน้องจีเนียสซื้อมากี่บาทครับลูก
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยครับ
บัญชีนะ เอาให้เท่าไหร่นะแม่ หนึ่งพันใช่ไหม
ครับ
นะให้หนึ่งพันนะ
ก็ซื้อไปสามร้อย
ใช่
เหลือกี่ร้อย
เหลือ เหลือเจ็ดร้อย
ครับ
เหลือเจ็ดร้อยบาท
อ่า ขั้นตอนแรกเราลงมือขูดเลยครับ
มันไม่ออก ต้องขุดแรงเฮ้ย เฮ้ย นี่ยังไม่เคย
ออกหรือยัง ออกหรือยัง
เดี๋ยวนี้ต้องไปดูช่องพี่พ่อขุดแรงๆก็ได้ เออ
อ่า
เออยังไม่เคยเติมยังไม่รู้
ลุ้นนะครับ จะได้รหัสอะไรครับ หมดหรือยังครับ
เพื่อน
ได้แล้วครับ ต่อไปเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Roblox ตามการ์ดที่เขาบอกเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสเลยครับ แต่น้องๆจะเอารหัสนี้ไปพิมพ์ได้ไหม
เออ ไม่ได้
เพราะว่าใช้ไปแล้วนะครับ โอเค
I เก้า E E W C Y
วี เค สาม ที
V C
เอ แปด แอล เอ็กซ์ แอล
แล้วแป๊บนึงนะคะ X ทุกคน
ข้างล่าง ข้างล่าง
X
อืม
X
F N V W
F
มันจะยากหน่อยนะครับ เด็กปหนึ่งนะครับ
W นี่ไงได้คน Enter ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ อ่ะยอมรับไปเลย แล้วก็กดสีดำแลก จะได้ไหมนะ
แล้วจะได้ไอเทมอะไรทุกคน เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว ได้ตัวอะไรครับ
ให้กดสีตรงนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เราไปดูในอวตารเอเลเตอร์
โอ้โห อ๋อ นี่ยอดเงินก็ขึ้นแล้วสามร้อยบาท เลขสองก็คือจำนวน Robux น่าจะเอายอดเงินไปแลก Robux นะครับ
นี่ทุกคนนี่เป็นปีกอย่างนี้ เดี๋ยวพี่หันตัวก่อน
อืม
บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ทำต่อนะครับ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เติมเงิน เย
เย้
้
สรุปมีสอง Robux เหมือนเดิมและทำอะไรน้องน้องยังไม่รู้เลยอ่ะ